Vios เข้าใหม่ตัวรองท็อป หนึ่งจุดห้า มิตร ประหยัดจากป้ายแดงไปเลยมากกว่า สี่แสน บาท ออปชั่นมีมาให้ครบ ความปลอดภัยบอกเลยว่าแน่นหนาแน่นอน ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็หยิบเจ้ารถนะคะ ที่โคตรประหยัดน้ำมันนะคะ มาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ Vios นะคะ ถือว่าเป็นรถที่มีใช้ทุกครัวเรือนนะคะ เพราะว่าเป็นรถประหยัดน้ำมัน ความปลอดภัยของเขานี่มีมาแน่นแน่นอนนะคะ ส่วนออปชันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย มีมาให้ครบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ คันนี้นะคะน้องจะเป็นตัว Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า มิตร คันนี้นะคะได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ป้ายแดงราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้เราขายเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ประหยัดจากป้ายแดงไปเลยมากกว่า สี่แสน บาทนะคะ ใครที่มองหารถเก๋งราคาถูกผ่อนถูกนะคะ บอกเลยห้ามพลาดคลิปนี้เลยอ่ะเดี๋ยวน้องแหม่มจะพามาชมในส่วนของภายนอกกันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะ น้องเป็น Toyota Vios ตัวรองท็อปนะ คันนี้ได้โฉมหน้าปี สองพันสิบเก้า เป็นโฉมหน้า Minor Change สวยๆ แบบนี้เลยเนาะ ส่วนดวงไฟนะคะจะได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็น Daytime Running Light นะคะ นี่สวยๆ แบบนี้เลย ไฟตัดหมอกเราก็มีมาให้ครบนะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ สีดำแบบมีลวดลายอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยสวยงามมากนะคะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีเทานะคะ ได้อย่างลงตัวเลย ส่วนสีตัวรถเนี่ยเป็นสีเดิมโรงงานเลยค่ะพี่ๆ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีการทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลยรถของเรา ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมปี สิบเก้า แล้วจะได้ล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ ตอนนี้จะเป็นยางดันลบอย่างดีเลย น้องแหม่มเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดอกยางคือหนาๆเน้นๆนะคะ ยึดเกาะถนนได้ดีนะคะ ไม่มีลื่นนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวๆกันไปเลย ในส่วนด้านข้างของตัวรถก็โอเคดูดีนะคะ รถนะคะ สภาพดีแน่นอนนะคะ ถึงจะเป็นรถยนต์มือสองแต่รับประกันได้นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ฝาครอบกระจกก็จะเป็นสีเทานะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ไฟเลี้ยวคือมีมาให้ครบเนาะนี่สัญญาณกันขโมยก็เดิมๆโรงงานกันเลย อ่ะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของเม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะคะ วันนี้จะแกะให้ดูทั้งสี่บานเลยนะคะ ว่ารถของเรานะคะ สวยจริงนะคะ เม็ดอาร์คคือยังกลมสวยทุกจุดนะคะ เรียงกันเป็นแบบนี้เลย ไม่มีตัดต่อไม่มีเสริมเติมแต่งนะคะ สภาพป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปชมต่อในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เม็ดอาร์คบานด้านหลัง บอกเลยว่าของน้องแหม่มนะคะ สวยทุกบานแน่นอนนะพี่ๆสวยทุกบานแน่นอนนะคะเพราะของเรานะคะมีการตรวจจาก Good Inspection นะคะสามร้อยสี่สิบสี่ จุด หรือว่าจากบริษัทชิเชอร์สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ รถเรา ห้า ดาวแน่นอนนะคะ พี่ๆถ้าไม่ ห้า ดาวเราไม่เอามาขายนะ มั่นใจได้เลยซื้อรถกับเสรีไทยไปนะคะ ได้รถสวยเกรด A แน่นอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สามารถเติม อี แปดห้า อี ยี่สิบ ได้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟเบรก ไฟท้าย ไฟเลี้ยวก็ให้มาดวงใหญ่กลมโตเลยนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ มีลูก ลูกเล่นมาให้นะเนี่ย คิ้วจะเป็นแบบโครเมียมนะ ตัวนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า ได้โฉมใหม่ไปเลย แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้โลโก้ โตโยต้าก็ยังอยู่ครบนะคะ ด้านหลังก็ถือว่าสวยนะคะ ตัวนี้ออกแบบมามาแบบได้สวยเลย อ่ะ ที่เก็บสัมภาระ นี่ บอกเลยว่ากว้างมากเนี่ย เดิมๆจาก Vios หรือว่าจาก โตโยต้า เลยก็ว่าได้นะคะ ใส่ของได้เยอะมากนะคะ จะเป็นพลาสติกนะคะ ตัวนี้จะเป็นพลาสติก แล้วก็ชั้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นไม้กระดานอัดนะคะ ที่รองรับน้ำหนักนะคะ จากการฝังวางสิ่งของนะคะนี่ก็จะเป็นยางอะไหล่หรือว่าล้อสแปร์นะคะ ก็ยังใหม่ยังไม่ได้ใช้นะพี่ๆยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ เครื่องมงเครื่องมือก็ยังอยู่ครบนะ ซีลด้านข้างรอยเชื่อมต่างๆ ก็เดิมๆจากโรงงานกันเลย ใครที่มองหารถใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ บอกเลยว่า Vios ตอบโจทย์มากนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ใครๆก็ใช้กันนะคะ อ่ะ ให้ดูเม็ดอาร์คบานที่สามของเรา อึ๊บ อ่า นี่ บอกเลยว่าเรียงสวยทุกจุดนะคะ ทุกบานแน่นอนนะคะ กลมกริกเลยค่ะ อ่ะ ให้ดูที่นั่งผู้โดยสาร นี่ บอกเลยว่าเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ นั่งได้ สามถึงสี่ คนกันเลย เข็มขัดนิรภัยคือมีมาให้ครบนะคะ ความปลอดภัยนะคะ อ่า ช่วงส่วนหัวเข่านะคะ หรือว่าศีรษะกับเพดานก็ อ่า ให้มาแบบความสมส่วนนะคะ นี่ แบบนั่งไม่อึดอัดกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ มาชมต่อในด้านหน้ากันบ้างนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ คันนี้จะได้ในโฉมใหม่นะ เป็นสีทูโทนนะคะ นี่เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ที่ทำมาจากหนังโดยเฉพาะเลยนะคะ เป็นหนังล้วนเลยนะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ไม่ฝุ่นไม่เกาะนะคะ เดินด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลย สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะสำหรับเบาะคนขับเนาะ พื้นพรมต่างๆมีมาให้ครบ คันนี้นะคะ ภายในจะเป็นสีทูโทนนะคะ ตัดกับสี rose gold ได้อย่างลงตัวเลย นี่พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังแล้วนะคะ รุ่นนี้มัลติฟังก์ชันอย่างดีเลย มีปุ่มควบคุมเสียงนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะคะ รองรับ บลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ และก็ยังรองรับ ซี ดี ดี วี ดี ได้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ หน้าจอก็จะเป็นดิจิตอลเนาะ แอร์อัตโนมัติ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ อ่ะ นี่เลย power outlet มีมาให้ครบนะคะ ความปลอดภัยคือแน่นหนาแน่นอนนะคะ นี่ให้ดูเลย ภายในก็ถือว่ากว้างนะคะ แล้วก็ อ่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะเอ่ยพวงมาลัยเอ่ยนะคะ เราก็มีความปลอดภัยมาให้นะคะอ่ะมาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง คันนี้นะคะบอกเลยว่าเขาจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เบนซินนะคะ สมรรถนะเนี่ย หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะคะ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะคะ อ่า นี่นะคะสำหรับคันนี้เนาะจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เบนซินนะคะนี่ เติมน้ำมัน อี แปดห้า อี ยี่สิบ ได้เลยนะคะ และก็นี่เลยสมรรถนะนะคะ หนึ่งร้อยแปด แรงม้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ และเรื่องความปลอดภัยที่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่ามีมาให้ครบ อ่านี่ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ ตอนนี้จุดแต้มสีต่างๆ หัวน็อตต่างๆนะคะ คันหน้านะคะ คันหน้าเดิม หัวน็อตเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆกันเลย อ่ะ เขาให้ดูเลยนะคะ กดให้ดูเลยก็ได้ จะเป็นรอยเล็บเลยนะคะ นี่แสดงว่ารถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลย ผ่านการตรวจมาแล้วนะคะ นี่ให้ดูหัวน็อตเลย หรือว่าจะเป็นแผ่นเพจแผ่นมอกเราก็มีมาให้ครบเนาะ อ่า นี่เลยนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ ถือว่าเป็นรถที่ความปลอดภัยแน่นหนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยนะคะ มีมาให้คู่หน้าคู่หลังนะคะ หรือว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส นะคะ เราก็มีติดตั้งมาให้ครบเลยนะคะ ใครที่มองหา Toyota Vios อยากได้ออกไปใช้ส่วนตัว หรือใครที่ชอบวิ่งทางไกลนะคะ บอกเลยว่า Vios ก็ตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันสิบเก้า คันนี้น้องแหม่มขายเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ใครที่สนใจโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 หรือว่าจะโทรหาน้องแหม่มโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ จองวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่หมดน้องแหม่มยังมีส่วนลดให้อีก ห้าพัน บาท และยังมีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า ขับฟรียาวๆไปเลย เก้าสิบ วัน ยังไม่หมดเรายังมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card นะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้อีกด้วย ใครที่มองหารถเก๋งราคาถูกนะคะ บอกเลยว่า Vios คันนี้ตอบโจทย์สุดๆไปเลยค่ะ และโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ